เด็กนักเรียนชั้นม.6 จากโรงเรียนนครนายกวิทยาคม จังหวัดนครนายกได้สร้าง หุ่นทศกัณฐ์ จากกล่องกระดาษขึ้นมาในช่วงปิดเทอมโดยผลงานมีความสูงถึง 2.70 เมตร ทำให้เป็นที่ชื่นชม และได้รับความสนใจอย่างมากการสร้าง หุ่นทศกัณฐ์นี้ไม่เพียงเป็นการสร้างผลงานศิลปะที่สวยงามเท่านั้นแต่ยังเป็นการบริหารเวลาว่างอย่างมีความสุข วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 มีรายงาน จากโรงเรียนนครนายกวิทยาคม ผ่านทางเฟซบุ๊กเผยแพร่ภาพผลงานของนักเรียนชั้นม.6 ที่สร้าง ทศกัณฐ์ศิลปะจากกล่องกระดาษขึ้นมาและจัดแสดงให้ดูที่ระเบียงหน้าบันไดทางขึ้นอาคารนาครสัมผู้ชมเห็นผลงานนี้ก็ได้ให้ความชื่นชมอย่างมาก นายนันทิพัฒน์จันนาอายุ 17 ปีนักเรียนชั้นม.6 ได้เล่าถึงความพยายามในการสร้าง ทศกัณฐ์นี้ว่าเป็นที่ประทับใจและยังเป็นการท้าทายความสามารถของตนเองด้วยนอกจากนี้การสร้าง ทศกัณฐ์ ยังเป็นวิธีการบริหารเวลาว่างให้มีความสุข นายชานันท์ประภาผู้อำนวยการโรงเรียนนครนายกวิทยาคมกล่าวว่าหุ่นทศกัณฐ์นี้เป็นผลงานที่ดีและเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมเก่าๆของเด็กนักเรียนที่ยังคงมีความคิดสร้างสรรค์ ผลงานนี้จะถูกนำไปสู่รุ่นน้องให้ได้เห็นและรับรู้เกี่ยวกับผลงานที่รุ่นพี่ได้ทำอย่างดี